ผมรอพอเต็มสองตัวก่อนแล้วกัน ชิดตัวหนึ่งละ
ซ้ายขวาบอดขวาตัวนึง
ดาวตัว พี่พอไม่ได้เป็นลูกอยู่พร้อมพร้อมพร้อม โอเค
ชิว
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ชิวนะ
วิธีการปราบเขาแดงใช่ไหม
จบ
ทำมาเป็น เอ็กอาร์ ห้าขึ้นที่สูงเหรอ อุ๊ย เฮีย อยากได้ไทม์โฟนครับ
ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ไทย แต่ผมไปเก็บไทม์โฟนก่อน โอ๊ย พี่ทำไมตัวผู้กับตัวผู้มันขึ้นกันวะ
<laughs> ไม่รู้แล้ว
ปวดหัวเลยว่ะ <laughs> แม่ง กลิ่นเหรอวะ
มันจะหมดแล้ว
จริงพี่คนลดไวมากเลย
ไป
รอบเนี้ยโอ้โหแล้วไม่มีไทม์โฟเลยอ่ะ โอ๊ย <laughs>
โอ้ยมันจะตายอย่าง
ไหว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 สบายพี่ไปเลยชิวไหวชิว องแต่ละดอก
ที่แตกแล้ววะ
โอ้ย ใช่พี่โอ้โหคนละโลกเลย หงุดหงิดหาปุ่มดาวไม่เจอหรอ อยากเห็นแต้มแก่ยังโหยมันทำหมันมันยังขี้บ่นอยู่เลยทุกวันนี้รำคาญที่ป่ายเลย เดี๋ยวร้องหาหาแต่ผู้ร้องอยู่นั่นน่ะพี่ ตัวอื่นทำหมันมาเงียบกิ๊บน่ารักน่ารักไอ้นี่โอ้ยปวดหัว stream ในคอมครับ แก่ยังหรอก็เริ่มนะครับ แต่ตัวมันเล็กไง ไออึ่งอ่างตัวแน่นแล้วเนี่ย
ไหนวะแฟร์ตรงไหนวะ
ตัวแน่นตับเลยอึ่งอ่างอ่ะ
แฟร์ตรงไหนอะเห็นปะ
โอ้โหพี่อยู่ขวาครับ
Watch out!
อยู่ขวาน่าจะน่าจะตรงตึกกับพี่ ตึกมักต้มอ่ะ คิดว่าน่าจะใช่
อึ้มวะ บ้านแน่เลย
กำลังหล่นละ ดาวในมือถือส่งยังไงก็ปุ่มดาวไงครับปุ่มดาวว่า ปุ่มดาวหายหมดเลยเหรอ หายทุกช่องเลยเหรอ ไม่ใช่มั้ง ปักกี้พี่
ไปเข้าห้องใน
เฮ้ยรอยเท้าชิด
เฮ้ยอีกที่ทั้งสอง
ผมไฟผมไฟ
ที่มันรีบ โดดปะ ชั้นหนึ่งโดนไฟ
แม่งวิ่งลงมาเฉยเลย ได้ไทม์โฟนละ เฮ้ยเฮียบนบนนี้นี่มีคน
นะ
แล้วกูนอนบนยอดเลยพี่
อุ้ย ข้างหลังสอง
ฮะหลังมีเหรอ
ข้างหลังน้อง คนหาไม่เจอวะ
คนกำลังเล่นเพลินๆบนอยู่ ตรงปลายๆเนี่ย
Watch out!
มันไม่ยิงเราอ่ะยิงใครวะ
ใช่ใช่ไม่ยิงคนอื่น
เพราะมันลาดพี่ไปข้างหลัง
เอ้า ไอ้เฮียมันลาพี่บอกว่าเนี่ย
คือรออะไรอ่ะ
มันโผล่มาแล้วพี่ หัวโนหัวโน อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย เอาหัวกูน็อกเลยสัตว์
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ขอดึงยาแป๊บนึง แต่ละคนเลย
ปวดหัว
วัดสุดวัดสุดวัดหมดอ่ะ
ปวดจะปวด
วัดให้หมดอ่ะมาดิ
Thank you.
เฮ้ยมีคนมาเอาไม่ หลอนหลอนหลอน
เก็บเศษหล่อนแล้วเนี่ย เล่นใน iPhone ครับ แล้วผมวัดสุดอุ๊ย
ตัดยาง
ไอ้ชี้ที่เกินไปนะ
แต่เรามี
มันเกินไปแล้ว มันเกิน
เอ้า อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยหัวบึ้มเหรอเมื่อกี้ ปงเป่งเป่งปง
สี่คิวเลยอะไรวะ
ใช่พี่ ไม่ต่างกันพี่
แต่ตัวหลังมันยังดาวอยู่ครับ แอบ
บ้านซ้ายก็ไม่เห็นครับ อ๋อผมไม่ได้เล่นใน iPad เลยครับไม่เคยเล่นเลย รู้สึกว่ามันใหญ่ไปหน่อยมันหนัก เฮ้ยคน
Watch out!
คนคนคนเชี่ยเป็นร้อยเลยมันเห็นด้วยมันมองพี่มันมอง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 พี่
อันนี้ไม่หรอก
เฮ้ยมันไม่เห็นเหรอวะเฮ้ยมันไม่เห็นวะ เฮ้ยมันไม่เห็นมันยิงคนอื่นมันยิงคนอื่น
เห็นแล้วมั้ง
ไม่เห็นไม่เห็น สองตัวสามตัวล่าสุดมันเหมือนจะเห็นแล้ว มันมองมาละ เอ๊ะอันนี้อันนี้โผล่หัวเป็นตัวตุน โอ้ยบัก บักว่ะพี่ สวย
พิมพ์ป่ะ
เฮียแล้วกูมา
พี่คำได้
แล้วกูมา มาแค่ทีดิพี่ โอ้ยเฮ้ย
มันอุ้มศพหนีไปอ่ะ แบกศพหนี
เฮ้ยพี่ เออ
ตรงล่าง ไปเขาเลยตรงเนี้ย
Watch out!
มันลงไปแล้วใช่ปะ
ไม่ชัวร์วะ เห็นล่าสุดอยู่ข้างบนนะ แม่งแบกศพหนีเชี่ย จะรั่ว
มันกำเนิด โอ้โหตายเลย
ยิงไปทางซ้ายยิงใครวะ รถจอดนี่สอง
Watch out! Watch out!
โอเคพี่ ตรง ตรงที่ผมมาก็มีนะก็ดังล่าง ในวง มีรถจอด เดี๋ยวเราไปเอาบักกี้ก่อน สลิงสลิงอยู่ไหนวะเฮีย อืม ตอนนี้คนน้อยน้อย
ใกล้ๆรถคันหน้าหน่อย
Watch out!
อือหือโล่งขนาดนี้เนี่ยกูโล่งไหมเนี่ย
เห็นป่ะพี่
ไม่เจอเลยไม่เจอ
เห็นป่ะ ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่มีล่วง เล่นกลางวงเลยละกันโดนทุกทาง
ไม่เห็นเลยอ่ะอยู่ไหนวะ
ที่เรากด
เขาก็ไม่
แบบเนี้ย
เฮ้ยตรงนู้นมีรถชนนะ
บ้านนาก็มีรถจอดปะโกดังหน้า
เออเออมีรถชน
ใช่พี่ เดี๋ยวเราขึ้นในตอนนี้กันแล้วกัน เฮ้ยหลังมาหลัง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  โอ้ยเฮียเอ้ยหลังแม่งโผล่ ผมเก็บรถก่อน
ตัวเดียวมั้ง อยู่ข้างในบ้านอีก
Watch out!
โอ๊ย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 
ข้างหลัง
มีหลังมาแจม
ไม่ซ้ายยิงไม่ขวายิง
อืมแล้วก็ในตึกหลังก็มี สวยพี่ แล้วก็บ้าน
ไม่คนชิด
น้ำเงินตรง airdrop ปะ
อ๋อไม่ใช่เอ้ยทำไมเสียงกูหลอนอย่างวะ เออบ้านน้ำเงินตรง airdrop
ตอนนี้ไม่น่าเหมือนจะไม่ค่อยตึงนะพี่นะ
อืมไม่ตึงไม่ตึง
ไม่สนุกเหมือนไอเกมนั้นอะ
จิ้มแม่งไหมไป เฮ้ย
ใครยิง flare วะ
บ้านไหนบ้านนี้ดิ
Watch out!
บ้านโกดังเนี่ย
น่าจะอันนี้แน่เดี๋ยวว่ายิงทิ้ง
เอาแม่งได้มะ
คิดว่าเสียง เฮ้ยเฮ้ยเลยตอดกู
กระบอก
เฮ้ย แบกเอ้ยเลยตอดผมหาย
อ๋อรถติดอ่ะ
ทิมแม่งให้หมดอ่ะบ้านล่างอีกทิมแม่งอีก
ถูก ถูก
สโมกขึ้น
ไม่มีหรอกมั้งเนี่ย จะนอนจนสโมก ตรงไหนอ่ะ บ้านหน้าเหรอ
เออตึกนู้นตึกนู้นใช่ใช่
Watch out!
ตายเลย
อ๋อนี่ศพมันอยู่
เดี๋ยวในเมืองน่าจะวิ่งออกอะพี่มันยิงในเมืองอะเอ้ยอะไร ดำๆตรงนี้วะ
Watch out!
คนเนี่ย
เฮ้ยอะไรดำๆวะ
ที่มีอีกวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเป้าลอยอ่ะ เอ้า เฮ้ยเป้าผมบักเว้ยเกม
ทำไมอ่ะ
นอกวงตายเลยใช่ไหมพี่
ไปแล้ว ตัวเดียว
เป้ามันลอยขึ้นมันลอยขึ้นอ่ะไม่รู้เป็นหาอะไรเมื่อกี้ กำลังจะขึ้นตะโขบยิงยิงไปได้
บินเลยอะ
มาลบเป็นงานอะไร
แต่คนเดียว
ใช่
แบบไหนก็ไม่รู้ ว่าโซนบ้านนั่นแหละอยู่บ้าน เออใช่โซนบ้านอุ้ย
Marked a location. Help!
ตก <laughs>
อุ้ย
กดกดเจอสลับที่นั่งเสร็จกดลงรถไอ้เหี้ย
บ้านไหนบ้านนี้เหรอ
Marked a location.
เออว่านั้นแหละชั้นสอง
Watch out!
เอาไปหนึ่งฮา เอาไปหนึ่งฮา
ชั้นสองด้วยเหรอพี่
<laughs> เออชั้นสองมันออกมาดูสองอยู่ เรียกว่าล่อให้ตายใจ